ตื่นมาตอนเช้าดึก ก็มานั่งสมาธิ เอากำลังจิตสักหน่อย เพื่อให้จิตมีกำลัง ที่จะรับรู้สิ่งใด ที่เข้ามากระทบที่จิตแล้วรู้เท่าทันมัน ถ้าจิตไม่มีกำลัง คือไม่มีอินทรีย์ ที่จะแก่กล้าพอ ก็จะรับสิ่งที่เข้ามากระทบทางจิตนั้นไม่ทัน คือรู้ไม่เท่าทันมันและจะไม่เข้าใจ ในความเป็นจริงของมันนั่นเอง แต่จะไม่ว่าเวลาไหน ถ้าเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน จิตมันก็จะมีกำลังของมันเอง ในการที่จะรู้เท่าทัน สิ่งทั้งหลายทั้งมวลที่เข้ามากระทบที่จิต แล้วเข้าใจเห็นและเข้าใจจริงในความเป็นจริงของสิ่งสิ่งนั้น และของจิต แล้วมันก็จะไม่มี สิ่งที่จะออกไปยึด สิ่งเหล่านั้นที่มากระทบจิต แล้วออกไปยึด จิตนั้นที่มันเกิดอารมณ์ กับสิ่งที่มากระทบนั้นได้ นั่นก็เรียกว่าการปล่อยวาง ในวันนี้ก็จะมาเล่านิทาน สู่กันฟังสักหน่อย ซึ่งนิทานนี้ มันมาจากเรื่องจริง ที่ปู่เคย ได้ยินได้ฟังมา ตั้งแต่สมัยโน้น ตั้งแต่สมัยเป็นพระหนุ่มๆนู้น บวชใหม่ๆ ช่วงเป็นพระหนุ่มๆบวชใหม่ คือ เหมือนกับเด็กนะ ไร้เดียงสาอยู่ยังไม่รู้เรื่องอะไร และในสมัยก่อนนั่น มีอยู่สำนักสำนักหนึ่ง ที่มีท่านอาจารย์ที่เป็นพระมหาเถระ ที่ท่านทรงด้วยปัญญาอันเลิศมาก สั่งสอนลูกศิษย์ลูกหามายาวนาน ด้วยปัญญาอันล้ำเลิศของท่าน ที่ท่านแตกฉานด้วยปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในอรรถในธรรม คือในสัจธรรมความเป็นจริงนั้น ท่านก็ได้สั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ให้เกิดภูมิจิตภูมิธรรม ภูมิปัญญาในการรู้แจ้งเห็นจริงในอรรถในธรรมในสัจธรรมความเป็นจริง ขึ้นมานั้นมากมายหลายองค์หลายท่าน มีอยู่วันหนึ่ง เมื่อท่านอาจารย์องค์นี้เทศนาสอนสั่งลูกศิษย์เสร็จแล้วท่านก็เข้าไปพักผ่อน ลูกศิษย์ทั้งหลายทั้งมวล ก็ยังไม่ได้แยกย้ายกันไปพัก ก็ได้นั่งประชุมกันอยู่ ก็มีพระมหาคือพระเถระ อยู่รวมที่นั่นด้วยสามรูปด้วยกัน นอกนั้นก็คือพระที่อาศัยอยู่ร่วมกันนั้น ในการประพฤติวัตรปฏิบัติธรรมในสำนักของอาจารย์ท่านนี้ ก็ได้นั่งพูดคุยในเรื่องธรรมะต่างๆ กัน พอสังเขป ก่อนที่จะแยกย้ายไปพักผ่อนนั้น ก็พอดีบังเอิญ <coughs> พระเถระรูปหนึ่ง ท่านก็ได้กล่าวขึ้นบอกว่า ท่านอาจารย์ของเราองค์นี้นั้นนะ ท่านเป็นผู้ที่ทรงด้วยปัญญาอันล้ำเลิศ มีปัญญาอันเฉียบแหลมและแตกฉาน เราได้มาอาศัยพึ่งใบบุญของท่าน ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่าน เราจึงได้รู้ธรรม เห็นธรรมเข้าใจธรรมตามท่านบ้าง ที่พระเถระรูปนี้ก็พูดอย่างนี้ คำพูดของพระเถระรูปแรกว่า โอ้ อาจารย์ของเราท่านเป็นผู้ทรงด้วยปัญญาอันเลิศ ปัญญาอันเฉียบแหลม พระเถระรูปหนึ่งก็นั่งอยู่ ก็ยกมือสาธุ เหล่าพระทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนั้น รวมทั้งปู่ด้วยก็สาธุตาม เพราะมีครูบาอาจารย์ ที่ท่านทรงด้วยปัญญาอันเลิศ คอยสั่งสอนเรา ทีนี้ก็มีพระเถระอีกรูปหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงนั้น ท่านก็พูดว่า ท่านอาจารย์ของเรานั้น ท่านเป็นผู้ไม่มีปัญญา ท่านพูดสั้นๆ อย่างนั้น แต่พระเถระรูปที่สาธุนั้น ท่านก็ อีกรูปหนึ่งนั้นที่ท่านไม่พูดอะไร ท่านก็ยกมือพนมขึ้นว่า สาธุ แต่เหล่าพระทั้งหลายทั้งมวลที่นั่งฟังอยู่นั้น รวมทั้งปู่ด้วย ไม่ได้สาธุเลย แต่ตัวปู่เองกลับงง ทำไมพระเถระรูปนี้ ปฏิบัติธรรมอยู่กับอาจารย์มาตั้งนานนม ทำไมท่านถึงกล่าวว่าพระอาจารย์ของท่านนั้น เป็นผู้ไม่มีปัญญา แต่พระอีกรูปหนึ่ง พระเถระอีกรูปหนึ่ง ทำไมท่านว่า ท่านพระอาจารย์ของเราเป็นผู้ทรงปัญญาอันเลิศ ก็เลยงง ยิ่งงงไปใหญ่ ทำไมพระเถระอีกรูปหนึ่งที่นั่งฟังอยู่ด้วยนั้น ท่านสาธุอย่างดัง กับพระเถระรูปแรกและรูปที่สองที่พูดนั้น สาธุทั้งสองเลย เอ๊ะ มันหมายความว่ายังไง มันต้องมีเลสไนแน่ๆ เลย แต่ถ้าเราฟังดีๆ ก็พระองค์แรกนั้น ท่านพูดด้วยการยกย่องสรรเสริญในคุณของครูอาจารย์ พระเถระรูปที่สองนั้น ท่านพูดเหมือนปรามาสอาจารย์ แต่ทำไมพระเถระที่นั่งฟังอยู่อีกรูปนี้ท่านสาธุให้ทั้งสองพระเถระนั้น ทำไมท่านสาธุในคำพูดของพระเถระทั้งสองนั้นเล่า มันต้องมีเลสไนอะไรสักอย่างที่ เอ๊ะ แต่ที่นี่พอมันนานๆ ไป ปู่ก็ได้จากสถานที่นั่นไป เพราะการที่ปู่เข้าไปฟังเทศน์ฟังธรรมที่นั้นก็เพียงชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็ออกไปปฏิบัติข้างนอก ไปหาครูบาอาจารย์องค์นั่นบ้าง องค์นี้บ้าง พอได้ฟังเคล็ดลับ พอได้ฟังกลอุบาย เอานำมาแก้ไขประพฤติปฏิบัติที่จิตใจของตนเอง แต่ก็แบกความงงและสงสัยไว้อยู่นั่นแหละ ว่าพระเถระสองรูปนี้ทำไมท่านพูดต่างกัน ว่าอาจารย์ของท่านองค์หนึ่งว่าอาจารย์ของท่านผู้ทรงด้วยปัญญาอันเลิศ แต่พระเถระอีกรูปหนึ่งต้องดันว่าพระอาจารย์ของท่านเป็นผู้ไม่มีปัญญา พระเถระที่นั่งฟังอยู่ทำไมต้องสาธุการทั้งคำพูดของพระเถระรูปที่หนึ่งและรูปที่สองล่ะ เลยแบกความงงไว้อยู่นั่นแหละ พอมาปฏิบัติธรรมเข้ามากๆ เข้ามากๆ เข้ามากๆ เข้า อายุการพรรษาก็แก่ขึ้น แก่ขึ้น แก่ขึ้น ความรู้ความเห็นความเข้าใจในอรรถในธรรมในสัจธรรมความเป็นจริงก็เริ่มมีมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น จนกระทั่ง มาเห็นผู้รู้อันเด่นชัด แยกออกจากผู้ถูกรู้ แยกออกจากจิต แยกออกจากอารมณ์ แยกออกจากสิ่งทั้งหลายทั้งมวล แยกออกจากอัตตาตัวตน แยกออกจากอวิชชา พอมาเห็นว่าผู้รู้นั้นเด่นชัดอยู่นั้น ผู้รู้ก็เป็นเพียงผู้รู้ ผู้รู้ก็เป็นเพียงผู้รู้ พอมีผู้รู้ผู้เห็นผู้เข้าใจแจ้งในสัจธรรมความเป็นจริง มันก็มีในผู้รู้นั่น นั่นก็เรียกว่าปัญญาญาณที่มันทำงานในการรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมความเป็นจริงของผู้ถูกรู้ และผู้รู้นั้น นั่นเขาเรียกว่าจิตเห็นจิต จิตเห็นจิตนอก จิตเห็นจิตใน จิตเห็นจิตผู้รู้ พอมันรู้เห็นเข้าใจในลักษณะอย่างนี้ โอ้ มันไม่มีตัวเราของเราออกมายึดในผู้รู้ในผู้ถูกรู้ มันไม่มีตัวของเราออกมาเป็นผู้มีปัญญา ผู้มีปัญญาญาณ ผู้เป็นปัญญาเลย โอ้ พอมาเห็นตัวนี้เข้าใจตัวนี้ หายงงแล้วทีนี้ โอ้โห แบกความงงมานานเหมือนกัน พอนึกถึงคำพูดนี้มันก็งง ผมแบกความงงมานาน เป็นสิบสิบปี พอนี้มาถึงบางอ้อแล้ว พอตนเองมาถึงจุดนี้ ถึงบางอ้อเลย อ๋อ เข้าใจพระเถระรูปที่ท่านสาธุ ทำไมท่านสาธุกับพระเถระรูปที่หนึ่ง รูปที่สองนี้ รูปที่หนึ่งท่านว่าผู้ทรงปัญญาอันเลิศ อาจารย์ของท่านผู้ทรงปัญญาอันเลิศ อีกองค์หนึ่งว่าอาจารย์ของเราไม่มีปัญญา คือเข้าใจแจ่มแจ้งหายงงกับพระเถระที่เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์องค์นั้น อ๋อ <coughs> ก็แต่พระเถระสามรูปนี้ท่านถึงธรรมกันแล้วเนี่ย ที่มาเข้าใจความหมายที่หายงงก็เพราะว่า โอ้ องค์ที่หนึ่งที่ท่านพูดว่าท่านพระอาจารย์ของท่านนั้นเป็นผู้ทรงด้วยปัญญาอันเลิศแหลมคม ฉลาดหลักแหลม เนี่ย พอมาเข้าใจอย่างนี้ อ๋อ พระเถระนั้นสาธุด้วย เพราะว่า อันนั้นแหละคือ อาจารย์ของท่านจริงๆ แล้วนั้น เป็นผู้ทรงปัญญาอันเลิศจริงๆ แต่คำพูดของท่านพูดออกมาว่านั้น มันเป็นเพียงสภาวะสมมุติว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์ของท่านนั้น ได้พูดได้แสดงได้บรรยายธรรมออกมาอย่างลึกซึ้งนั่นแหละ จึงสมมุติให้ว่าท่านพระอาจารย์ของท่านนั้นเป็นผู้ทรงปัญญาอันเลิศล้ำ มันเป็นเพียงสภาวะสมมุติในคุณของอาจารย์ พระเถระรูปแรกนี้ ท่านเป็นเพียงใช้คำพูดในการสมมุติ ในคุณของพระอาจารย์ของท่าน ว่าพระอาจารย์ของท่านเป็นผู้ทรงปัญญาอันเลิศล้ำแค่นั้น เพราะคุณของอาจารย์ของท่านก็มีลักษณะที่เป็นผู้ทรงปัญญา แตกฉานนั้นแท้จริง จึงนำมาเทศน์มาแสดงมาชี้บอกลูกศิษย์ลูกหา ทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลให้รู้ให้เห็นแจ้งตามนั้น จึงสมมุติยกย่องสรรเสริญครูอาจารย์ของท่านว่าเป็นผู้ทรงปัญญาอันเลิศ คือนั่นคือเพียงสภาวะสมมุติ ที่สมมุติออกมาจากสิ่งที่พระอาจารย์ของท่านได้กระทำ ในลักษณะอย่างนั้นเราเข้าใจแล้ว อ๋อ พระเถระรูปแรกท่านพูดได้สิ่งคือยกขึ้นมาสมมุติ ให้รู้เข้าใจกันว่า สิ่งที่อาจารย์ของท่านรู้เห็นและเข้าใจในอรรถธรรมและบรรยายออกมาอย่างเฉียบคมนี้ นั่นแหละคือผู้ทรงปัญญาอันเลิศ อย่างสมัยพระพุทธกาลก็เหมือนกัน สมัยที่พระพุทธเจ้าอยู่ ท่านก็ทรงสมมุติ ให้พระสาวกสาวิกาของท่าน แต่ละองค์แต่ละองค์นั้นเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่แตกต่างกันไป เช่น ผู้ทรงปัญญาคือพระสารีบุตรเนี่ย ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์คือพระโมคคัลลานะ อย่างนี้ คือตามจริตนิสัยตามบารมีที่ท่านแต่ละองค์ลูกศิษย์สาวกสายกาแต่ละองค์ที่ท่านสร้างสั่งสมมา คือก็เลิศไปต่างกัน เลิศไปต่างๆกัน ตามภูมิจิตภูมิธรรมภูมิบารมี ที่เขาได้สร้างสั่งสมมาและประพฤติปฏิบัติมา จนรู้แจ้งเห็นจริง แต่นั่นคือเป็นเพียงสภาวะสมมุติ ตามภูมิจริตภูมินิสัยภูมิจิตภูมิธรรมภูมิบารมีของแต่ละองค์แต่ละองค์แต่ละรูปแต่ละท่านนั่นเอง ที่มันเกิดขึ้นตาม ที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติมา อันนั้นคือสมมุติ ตามเหตุตามปัจจัย เป็นสภาวะสมมุติตามเหตุตามปัจจัย เยอะกึ่งมาเข้าใจว่าโอ้พระเถระรูปที่ท่านเข้าใจธรรมถึงธรรมจริงท่านท้อสาธุ แต่พอพระเถระรูปที่สองท่านพูดว่าอาจารย์ของเราเป็นผู้ไม่มีปัญญา ก็เลยมาเข้าใจในจุดนี้เลยว่า โอ้ ที่ว่าท่านเป็นผู้ไม่มีปัญญานั้นก็คือ ความเป็นจริงที่มันเป็นจริง ไม่ใช่สิ่งสมมุติ พอเรามาเข้าใจว่าผู้รู้ก็สักว่าผู้รู้ ผู้เห็นก็สักว่าผู้เห็น ผู้เข้าใจแจ้งก็สักว่าผู้เข้าใจแจ้ง ผู้ถูกรู้ก็สักว่าผู้ถูกรู้ ไม่มีอัตตาตัวตน เข้าไปเป็นผู้รู้เข้าไปเป็นผู้เห็นเข้าไปเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงนั่น นั่นหมายถึงว่า เมื่อไม่มีอัตตาตนออกไปเป็นผู้รู้ผู้เห็นผู้เข้าใจแจ้ง อวิชชาก็ไม่มีแล้ว เรามาเข้าใจในจุดนี้อ๋อ เหตุและผลที่อาจารย์องค์นั้นท่านเอามาพูดมาเทศแสดงธรรมถ้าเราไปสมมติว่าอาการอากัปกิริยาของท่านที่เอามาพูดมาเทศแสดงธรรมด้วย สิ่งที่ท่านรู้แจ้งเห็นจริงเข้าใจจริงในสัจธรรมอย่างแตกฉานนั้น เราก็สมมุติให้ท่านว่าท่านเป็นผู้ทรงปัญญาอันเลิศ แต่ถ้าที่มันเหนือสมมุติ ตามความเป็นจริงที่มันเหนือสมมุติแล้วคือ ตัวท่านไม่มีในผู้รู้ผู้เข้าใจผู้เห็น ผู้เป็นปัญญานั้น ผู้มีปัญญาอันเลิศนั้น คือไม่มีตัวท่านในผู้มีปัญญาอันเลิศ ไม่มีปัญญาอันเลิศในท่าน คือมันไม่มีอัตตาออกไปเป็นผู้มีปัญญา ไม่มีปัญญามาในอัตตาของท่าน เพราะท่านไม่มีอัตตาตัวตน ที่จะไปเป็นเจ้าของผู้ทรงปัญญาหรือผู้มีปัญญานั้น ผู้รู้ผู้เห็นผู้เข้าใจแจ้งจริงนั่นแหละคือผู้มีปัญญาอันเลิศ จึงจะวางทุกข์ได้ แต่ไม่มีตัวท่านในการไปวางทุกข์ ไม่มีตัวท่านในตัวปัญญาอันเลิศนั้น ไม่มีตัวท่านในตัวปัญญาอันรู้แจ้งเห็นจริงนั่น ไอ้สิ่งที่รู้แจ้งเห็นจริงด้วยปัญญาอันเลิศนั้น ก็ไม่มีในท่าน เพราะอัตตาตัวตนหรือตัวท่านนั้นไม่มี อันนี้คือความเป็นจริงจึงบอกว่าท่านไม่มีปัญญา หรือปัญญาไม่มีในท่าน อาจารย์องค์นั้น เรามาเข้าใจในจุดๆนี้ โอ้ ถึงบางอ้อเลย นั่นนะพระเถระรูปที่สองท่านไม่ได้ปรามาสครูอาจารย์เลย แต่ท่านพูดความจริงในสิ่งที่มันเป็นจริง คืออาจารย์ไม่มีในนั่น ไม่มีในปัญญา ปัญญาไม่มีในอาจารย์ เพราะตัวอาจารย์ไม่มีอัตตาตัวตน เพราะว่าไม่มีอัตตาตัวตน อวิชชามันก็ไม่มี คือมันสิ้นอัตตาตัวตนสิ้นอวิชชามันก็สิ้นไปด้วย เราเข้าใจในจุดนี้ มิน่าละพระเถระรูปที่ท่านนั่งอยู่ก็สาธุอย่างดังเหมือนกัน เพราะท่านเข้าใจในความเป็นจริงในลักษณะนี้ว่านี่คือสิ่งสมมุตินะ คือท่านผู้ทรงปัญญาอันเลิศ นี่คือสิ่งสมมุติ ไอ้สิ่งความเป็นจริงที่มันเหนือสมมุติคือท่านไม่มีในปัญญา ปัญญาไม่มีในท่าน อ๋อ มาเข้าใจจุดนี้ถึงบางอ้อเลย อ๋อ ถ้าเราไม่ถึงจุดใดจุดหนึ่ง มันก็ไม่หายสงสัยอย่างเงี้ย พอมันถึงจุดนั้นแล้ว มันก็หายสงสัยขึ้นมาทันที ทีนี้ก็ปู่ก็เลยย้อนกลับไปในอดีต เอาจิตย้อนกลับไปในอดีต ไปสาธุอย่างดังกับพระเถระรูปแรก สาธุอย่างดังกับพระเถระรูปที่สอง แล้วก็มาสาธุอย่างดังกับพระเถระรูปที่สามที่ท่านนั่งสาธุอยู่นะ เฮ้ หายข้อสงสัย เหมือนปลิดทิ้งไปเลย ไม่มีความสงสัยในผู้ทรงปัญญาเลิศ และไม่มีความสงสัยในผู้ไม่มีปัญญา อย่างที่พูดมานี้ ทั้งๆ ที่ท่านเป็นผู้มีปัญญาอันเลิศ เราก็สมมุติว่าท่านเป็นผู้ทรงปัญญาอันเลิศ ตามความเป็นจริง ในลักษณะอาการของท่านที่เป็นอยู่ในเหตุในผลนั้น แต่ผู้ไม่มีปัญญานี่ มันเหนือเหตุเหนือผลออกมา คือมันเหนือตัวตนออกไป ก็เลยเข้าใจในจุดๆ นี้ นี่ดังนั้นแล้ว ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ความสงสัยมันจะมีตลอด ทุกภูมิจิตทุกภูมิธรรม สงสัยตั้งแต่ภูมิธรรมเบื้องต้น เป็นยังไงพอเข้าใจมันแล้ว ถึงมันแล้ว มันก็หายสงสัยภูมิธรรมนี้ มันก็สงสัยในภูมิธรรมที่สูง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 ต่อไป จนถึงที่สุดแห่งความสงสัย คือมันถ้ารู้แจ้งเห็นจริง อัตตาตัวตนทิ้งออกไปได้หมด อวิชชาก็ดับหมด มันก็หมดความสงสัยสิ้นซากไปได้ทันที ถ้ามันไม่หมดความสงสัยโดยสิ้นซากไป ถ้ามันหากยังมีความสงสัยนั้นอยู่ มันก็จะมีจิตที่สั่งสายค้นหาธรรมะในจุดนั้นก็ว่าธรรมกุกกุจจะ คือสอดส่องดูในธรรมที่มันยังมีความสงสัยอยู่นั้น สังโยชน์ตัวนี้มันจะไม่ดับไป พอมันหมดความสงสัยสิ้นซากไปปุ๊บ มันก็จะไม่มีจิตที่จะคิดสอดส่องหาธรรมใดๆ เลย เพราะมันสิ้นซากความสงสัยไปแล้ว อวิชชามันดับ ก็คืออัตตาตัวตนมันสิ้นไป อัตตาตัวตนไม่มีในผู้รู้ ผู้รู้ก็สักว่าผู้รู้ อัตตาตัวตนไม่มีในผู้เห็นผู้เข้าใจแจ้งจริง ผู้เห็นผู้เข้าใจแจ้งจริงหรือปัญญาญาณนั้น มันก็เป็นปัญญาสักว่าปัญญาญาณแค่นั้น มันก็จบสิ้นบริบูรณ์ในความสิ้นความสงสัยนั้นไปได้ เอาละ ภูมิจิตภูมิธรรมเราจะถึงไหนก็ช่าง เราอย่าไปคำนึงถึงผลมัน จงอยู่กับเหตุแห่งความสงสัยอยู่นั่น พอมันสิ้นจากเหตุแห่งความสงสัยนั้นไปในแต่ละภูมิจิตภูมิธรรม จิตมันก็จะเหนือเหตุเหนือผลนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนสิ้นเหตุสิ้นผล สิ้นความสงสัยไปทั้งหมดทั้งสิ้นได้ เราประกอบมรรคอย่างเดียว เราอย่าไปทำให้เกิดผล เพราะสิ่งที่มันจะเกิดผลมันไม่ใช่เราทำมาได้ มันจะเกิดขึ้นมาของมันเองผลนั้น เพียงแค่เราประกอบมรรคคือสร้างเหตุให้มันถูก ให้มันต้องเป็นสัมมามรรค ผลมันจะเกิดเอง เอาละ หวังว่าคงจะพอเข้าใจในการเล่านิทานในวันนี้ให้ฟัง ขอเอวังเพียงแค่นี้ เจริญธรรม